ศูนย์เวชศาสตร์ ฟื้นฟูสุขภาพและชะลอวัย ไก่สดสดต้อง SPM สั่งออเดอร์โทร 098 317 9555 ร้านลูกปัดจัดให้ตามสั่ง น้ำหอมไฮโซแท้ 100% โทร 095 185 9456 สวัสดีนะครับ สวัสดีปีใหม่นะ 2567 นะครับ ในดวงชะตานะคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปพิเศษที่อาจารย์จะมาดูดวงชะตาพยากรณ์ดวง 12 ปีนักษัตรนะครับว่าดวงชะตาเข้าสู่ปี 2567 ไปแล้วนะครับ จะมีเหตุการณ์หรือดวงดาวอะไรซึ่งเปลี่ยนแปลงต่อดวงชะตาของทั้ง 12 ปีนักษัตรบ้าง นะครับก็จะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงนะครับในดวงชะตาก็จะย้ายจากยุค 8 เข้าสู่ยุค 9 ในดวงชะตา ก็จะมีผลในทางโหราศาสตร์จีนไปเนี่ย 20 ปี นะครับ ในดวงชะตาต้องเรียกให้ถูกต้องนะครับว่าพอเข้าสู่ปี 2567 เป็นต้นไปเนี่ยหลังตรุษจีนนะครับ หลังช่วง 4 กุมภาพันธ์ 2567 ไปแล้ว ถือว่าเป็นมังกรไม้ธาตุไฟ ยุค 9 นี่ก็ถือว่าเข้ามาเสวยอายุนะครับไปตลอด 20 ปีในดวงชะตาเนี่ยนะยุค 9 ก็ถือว่าเป็นธาตุไฟในดวงชะตานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในดวงชะตา 12 ปีนักษัตรเนี่ยคุณจะต้องมีพลังกาย พลังใจ พลังสติปัญญา ที่จะลุยต่อสู้นะครับในการดำเนินชีวิตอย่างเต็มที่จะต้องมีความทะเยอทะยาน มีความกระตือรือร้นนะครับหนักเอาเบาสู้ ขยันเข้าไว้รวยประสบความสำเร็จในดวงชะตาเลยนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการติดต่อสื่อสารต่างๆ โลกออนไลน์โซเชียล WhatsApp Hi5 TikTok นะครับ จะประสบความสำเร็จในดวงชะตา ถ้าคุณมีความรู้ความเชี่ยวชาญเฉพาะทางเนี่ยนะให้คุณแสดงผลงานหรือความรู้ของคุณออกมาให้เต็มที่ คุณจะประสบความสำเร็จ นะครับใช้ทักษะความรู้คุณที่มีเนี่ยให้เป็นประโยชน์ก่อเกิดรายได้ให้กับดวงชะตาของคุณ คุณจะเป็นผู้นำหรือผู้ตามนะครับก็ขึ้นอยู่กับความรู้ความสามารถของดวงชะตาของคุณต้อนรับปีใหม่ 2567 เข้าสู่ยุคที่ 9 ในดวงชะตาของขวัญเป็นมหาสิริมงคลปีใหม่นะครับสายมูพลาดไม่ได้ท่านใดสนใจบูชาติดต่อเพื่อเสริมดวงชะตานะครับมหายันฮวงจุ้ยอาจารย์จะมี3สีนะครับก็จะมีสีดำสีแดงสีเหลืองนะครับในดวงชะตาความหมายของสีดำสีแดงและสีเหลืองในดวงชะตานะครับก็คือการเริ่มต้นการค้าการขายเจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จและมั่นคงในดวงชะตานะครับ ท่านใดสนใจติดต่อเช่าบูชาได้ตามรายละเอียดที่อาจารย์ได้ขึ้นไว้ให้ได้เลยนะครับแล้วก็มีลูกศิษย์ FC นะครับสนใจติดต่อมาเช่าบูชานะครับสนใจให้บูชาทั้ง3สีเลยนะครับก็ได้นะครับอาจารย์ก็จะคิดราคาพิเศษไปให้นะครับก็ติดต่อมาหลังไมค์ได้เลยนะครับเพื่อต้อนรับปีใหม่ฟ้าใหม่นะครับเข้าสู่ยุคที่9ธาตุไฟอันเป็นมหาสิริมงคลในดวงชะตาทั้ง12ปีนักษัตรที่อาจารย์จะมอบไปให้นะครับความเป็นมงคลความเจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จตลอดไปเลยนะครับดวงชะตาของคนที่เกิดในปีมะเมียนะครับประจำปีพุทธศักราช 2566 นะในการเปลี่ยนปีนักษัตรเนี่ยระหว่างปีเถาะเข้าสู่ปีมะโรงเนี่ย นะครับก็จะมีอยู่2ช่วงนะก็จะมีช่วงตรุษจีน นะครับก็ช่วงกุมภาพันธ์แล้วก็ช่วงตรุไทยก็คือช่วงสงกรานต์หลังสงกรานต์ไปแล้วก็ถือว่าเป็นเกณฑ์การเปลี่ยนปีนักษัตรจากปี เถาะเข้าสู่ปีมะโรงโดยสมบูรณ์นะครับในดวงชะตา เพราะฉะนั้นคนเกิดปีมะเมียเนี่ยดวงชะตาของคุณเนี่ยนะในช่วงไตรมาสแรกของปี 67 จะทำอะไรให้รีบๆทำคุณจะประสบความสำเร็จ นะครับคนรักคู่ครองจะนำโชคลาภและสิ่งที่ดีๆมาให้ในดวงชะตาของคุณ นะครับในเรื่องการติดต่อเจรจาในด้านของการงานก็จะนำพามาซึ่งลาภและผลประโยชน์ที่ดีในดวงชะตาและดวงคุณปีนี้จะมีโอกาสที่จะมีชื่อเสียงไปต่างถิ่นต่างแดนไกลนะครับในเรื่องของการเงินการทองสภาพคล่องยังดีอยู่นะครับแต่พอหลังช่วงตรุไทยไปแล้วหลังสงกรานต์หลังเมษาไปแล้วนะครับดวงชะตาของคุณในช่วงนี้อาจจะเหนื่อยในเรื่องของการเรียนการสอบการแข่งขันไม่ค่อยที่จะประสบความสำเร็จเท่าที่ควรเพราะฉะนั้นก็ต้องตั้งใจในเรื่องของการเรียนการสอนนิดนึงนะครับในเรื่องของผู้ใหญ่ก็ไม่ค่อยได้สนับสนุนสักเท่าไหร่ ให้ระวังในเรื่องของการถูกใส่ร้ายป้ายสีนะครับนู่นนี่นั่นดวงชะตาคุณพยายามอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไว้และเร่งสร้างบุญสร้างกุศลเพื่อผ่อนหนักให้เป็นเบาจะเป็นผลดีกับคนที่เกิดในปีมะเมีย นะครับดวงชะตาคุณก็ถือว่ามีเกณฑ์ที่จะเดินทางบางคนต้องระวังปัญหาในเรื่องของความรัก อาจจะถึงขั้นเลิกราหย่าร้างกันได้ก็ต้องระมัดระวังถ้าคนโสดนะครับในปีนี้67ก็ควรโสดต่อไปก่อนนะครับรอปีหน้านะคนปีมะแม่มะเมียก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงในดวงชะตา เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับดวงชะตาคนปีมะเมียเนี่ยนะในปีนี้ช่วงที่คุณต้องระมัดระวังให้มาก ในเรื่องของอุบัติเหตุนะครับเหตุเพศภัยต่างๆนะเสียเงินเสียทองมีแรงกดดันก็จะมีอยู่3ช่วงนะครับช่วงเดือนมีนาคม เดือนมิถุนายนและเดือนตุลาคม3เดือนนี้คุณต้องระวังให้มาก นะครับในเรื่องของอารมณ์และความรู้สึกและอุบัติเหตุ นะครับอุปสรรคที่จะเกิดขึ้นในดวงชะตาของคุณนะ ก็ขอให้โชคดีนะครับคนเกิดปีมะเมีย นะทำอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องรอบคอบให้มากนะครับทำในสิ่งที่ถูกต้องตามกฎหมายและศีลธรรมเข้าไว้จะดีที่สุด นะครับถ้าคุณถามว่าคุณจะเดินทางไปลุยงานต่างถิ่นต่างแดนไกลได้ไหมก็ตอบว่าได้นะครับในดวงของคุณเนี่ย ต่อมามาพูดถึงในเรื่องของดวงชะตาในปี 67 โดยภาพรวมในแต่ละเดือน 12 เดือนนี้คนปีมะเมียดวงคุณจะเป็นอย่างไรบ้าง มาเริ่มต้นตั้งแต่เดือนแรกเดือนมกราคม นะครับถือว่าดวงชะตาคุณในเรื่องของการงานเนี่ยจะมีลูกค้าติดต่อสื่อสารนะครับหรือเดินทางมาพูดคุยดิวในเรื่องของการงานดีขึ้น ส่วนการเงินคุณก็จะมีกินมีใช้ดวงชะตาคุณจะมีโอกาสที่จะมีความสุขได้ร้องรำทำเพลง ความรักถือว่าคนรักคู่ครองก็จะนำโชคลาภและสิ่งที่ดีๆมาให้ นะครับหรือดวงชะตาบางคนมีโอกาสที่จะมีบุตรมีลูกก็ได้นะครับ ต่อมาเข้าสู่เดือนกุมภาพันธ์กิจการการงานนะครับจะมีลูกค้าสั่งออเดอร์เข้ามามากขึ้นคุณจะขายดิบขายดีเทน้ำเทท่าในเรื่องของการเงินนะครับดวงชะตาคุณจะมีโอกาสได้เก็บเกี่ยวผลกำไรจะมีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุน support ด้านการเงินเป็นอย่างดี ส่วนความรักให้คุณพยายามสวดมนต์ไหว้พระนะครับแล้วขอพรจากพระประธานองค์ใหญ่ๆในพระอุโบสถ นะครับองค์ใหญ่ๆโตๆเนี่ยคุณจะประสบความสำเร็จในด้านของความรัก คือให้ขอในเรื่องของคู่สัญญาและความรักถึงจะดีนะครับ ต่อมาเข้าสู่เดือนมีนาคม นะกิจการการงานของคุณเนี่ยก็จะมีความมั่นคงอย่างต่อเนื่อง นะครับคุณมีโอกาสที่อาจจะได้พบเจอหรืออาจจะมีคนที่มีตำแหน่งยศศักดิ์มีสีเข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องของการงาน ในด้านของการเงินเนี่ยนะครับให้ระวังเรื่องเสียทรัพย์อาจจะมีรายจ่ายในช่วงนี้แต่ความรักคุณมีโอกาสสมหวังนะครับความรักยังดีอยู่แต่ว่าการเงินจะมีเรื่องเสียเงินเสียทองนะครับ ต่อมาเข้าสู่เดือนเมษายน คนเกิดปีมะเมียเนี่ยถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะมีภาระความรับผิดชอบมากขึ้น ให้ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุนะครับ คุณจะต้องอดทนนะครับ คุณจะสามารถฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคในช่วงนี้ไปได้ ในด้านของการเงิน คุณจะมีแรงกดดัน ในเรื่องของรายจ่ายปัญหาในเรื่องของหนี้สินต่างๆนะครับ ก็ต้องอดทน ด้านความรักถือว่าดีนะ คุณมีโอกาสที่จะมีบุตรมีลูกนะครับ ในดวงชะตา ต่อมาพูดถึงเข้าสู่เดือนพฤษภาคม การงานในช่วงนี้คุณต้องระมัดระวังนะครับ จะมีปัญหาอุปสรรค บางคนถ้าหนักหน่อยก็อาจจะตกงานได้นะครับ สูญเสียที่พึ่งนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอย่าเพิ่งคาดหวังอะไรไว้มากมายนะครับ การลงทุนด้านการงานช่วงนี้ไม่ค่อยดี อย่าเพิ่งลงทุนนะครับ ในด้านของการเงินถือว่าคุณจะมีเกณฑ์การรายจ่าย เกี่ยวข้องกับสังคมเพื่อนฝูง การเดินทางนะครับ หรือคุณอาจจะหาความสุขใส่ตัวนะ ต่อมาด้านความรัก ถือว่าคุณจะมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามในช่วงเวลานี้นะครับ จะมีคนเข้ามาติดต่อ นะ ให้ความสนใจคุณเป็นอย่างดีนะครับ ต่อมาเข้าสู่เดือนมิถุนายน ดวงชะตาในช่วงนี้จะมีเกณฑ์การเริ่มต้นงานใหม่ๆ บางคนสมัครงานก็มีโอกาสได้งานดีนะครับ ในด้านของการเงินการทองก็ดีพอประมาณนะ ส่วนในด้านของความรักเนี่ย ต้องระวังในเรื่องของคำพูดนะครับ ระวังในเรื่องของ อุบัติเหตุด้วยนะครับนะ ต่อมาเข้าสู่เดือนกรกฎาคม นะครับ คนเกิดปีมะเมียเนี่ยกิจการการงานดีนะครับ ช่วงนี้คุณจะได้รับมอบหมายงานจากผู้ใหญ่นะครับ ในด้านของการเงินเนี่ยถือว่าจังหวะนี้คุณจะได้เงินจากงานนะครับ ในด้านของความรักและครอบครัวจะมีความสุขดีนะครับ เข้าสู่เดือนสิงหาคม ถือว่าชะตาชีวิตในช่วงนี้จะมีเกณฑ์การปรับปรุงแก้ไขระบบงานให้ดีขึ้น นะครับ โดยเฉพาะอาชีพช่างซ่อมต่างๆ วิศวกรดีนะครับ หรือสารพัดช่างเนี่ยงานคุณจะดีในช่วงนี้ ในด้านของการเงินนะครับ ถือว่าคุณจะมีโชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ความรักคนโสดนะ จะมีคนเข้ามาพูดคุยนู่นนี่นั่น ทีเล่นทีจริงนะครับ ในดวงชะตาในเรื่องของความรักอาจจะยังไม่ค่อยชัดเจนนักนะ ต่อมาเดือนกันยายนนะครับ การงานในช่วงนี้คุณจะมีความคิดนะครับ มีความลังเลในด้านของการงาน นะ อาจจะคิดมากนะครับ ในด้านของการเงินถือว่ามีโอกาสที่ดี จะได้ทรัพย์สินเงินทองหรือของมีค่าก็ได้นะครับ ด้านความรัก ถือว่าบางคนเนี่ยมีโอกาสได้แต่งงานหรือจดทะเบียนสมรสก็ได้ นะครับ ถ้าดวงชะตาคุณดี หรือสำหรับใครที่ดวงตกไม่ดี นะครับ บางคนอาจจะมีเกณฑ์การฟ้องหย่าเลิกราหย่าร้างกันได้ ในดวงชะตาต้องระมัดระวัง นะต่อมาเข้าสู่เดือนตุลาคมนะครับคนเกิดปีมะเมียถือว่ากิจการการงานคุณจะประสบความสำเร็จ มีผู้ใหญ่ช่วยเหลือสนับสนุน นะครับคุณจะได้รับสิ่งที่ดีหรือมีโอกาสได้รับสิ่งศักดิ์สิทธิ์วัตถุมงคล นะครับเครื่องรางของขลังอะไรก็ได้นะเป็นมงคล ส่วนด้านการเงินในช่วงนี้ต้องระวัง อาจจะมีเรื่องผิดใจกันในเรื่องของเงินเงินทองทอง นะครับต่อมาด้านความรักถือว่าคุณจะมีความคิด ในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองหรือมรดก นะครับต่อมาเดือนพฤศจิกายนการงานคุณจะมีเกณฑ์การเดินทางเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะครับหรือคุณอาจจะมีความลังเลที่จะตัดสินใจในเรื่องของการงานว่าคุณจะทำอย่างไรดีนะครับจะเปลี่ยนแปลงดีไหมจะย้ายงานเปลี่ยนงานดีไหมนะครับ ด้านการเงินในช่วงนี้ถือว่าคุณจะมีเกณฑ์การเดินทางหรือคุณอาจจะมีรถมีทรัพย์สินใหม่ๆหรืออาจจะมีรายจ่ายสักอย่างหนึ่งก็ได้ นะครับต่อมาความรักคุณจะมีปัญหาอุปสรรคความรักไม่ค่อยดีแต่ดีเรื่องของการเงินในเรื่องของทรัพย์สิน นะ ต่อมาในเดือนธันวาคมเนี่ยนะครับถือว่าเจ้าชะตาสมัครงานได้งานประสบความสำเร็จมีเกณฑ์การเดินทางติดต่อเรื่องงานการเงินคุณจะมีรายจ่ายเกี่ยวข้องกับบุตรและบริวารหรือสินค้าผลิตภัณฑ์ใหม่ๆที่คุณให้ความสนใจ นะครับในด้านของความรักไม่ค่อยดี ช่วงนี้ให้ระวังรักซ้อนรักสามเศร้านิดนึง ในดวงชะตาของคนที่เกิดในปีมะเมียนะครับ โอเคนะเพียงคนเกิดปีมะเมียดวงชะตาคุณต้องพยายามเร่งสร้างบุญสร้างกุศลเข้าไว้จะเป็นผลดีในดวงชะตาและอ่อนน้อมถ่อมตนกับผู้ใหญ่จึงจะดีนะครับ โอเคอันนี้ครบแล้วในดวงชะตาของคุณ นะเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยนะครับนะซิงเจียอยู่อีซิงนี้อ้วใช้อ่างเปาตัวตัวไกด์ตัวทางตัวทางตัวตัวทางนะครับรวย